พระศาสดาพยากรณ์ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดเป็นสัตว์นรกเคยเกิดเป็นเดรจานเคยเกิดเป็นเปลตวิสัยเคยเกิดเป็นมนุษย์เคยเกิดเป็นเทวดาคติห้าเนี่ยพวกเราเคยเป็นกันมาหมดในความเป็นมนุษย์ที่เกิดได้ยากมากสัตว์จะได้ความเป็นมนุษยท์ทีเนี่ยเมื่ออรันตสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง เราจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนานมากพระองค์อุปมาเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมดบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม่ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ลมใต้พัดไปทางทิศเหนือลอยไปลอยมาอย่างนี้ในน้ำมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์ถามว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม่ไผ่นี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้นสาวกบ,บอกยากมากบอกนั่นแหละความยากในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์